สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมากครับบาวโอเลครับ เดินทางมาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใจหักว่าพี่น้องเบิงพูดเด้อเด้อเด้อเวทีจอดรถไว้ประมาณสองกิโลยางยางเพื่อไปเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใจหักว่าพี่น้อง พี่น้องเขามาเบิงแล้วบ่กดเบิงบ่กดติดตามให้เลยโอ้ยหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจักสิว่าจังไดดอกดอยใจอยู่เด้เฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี อีหลีเด้อนี่ เบิ่งทีละพูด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 งาน จอดรถไว้ประมาณกิโลเกือบสองกิโลนะครับ สุดยอดว่าพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเดี๋ยวหนูวนเขาเอ็ดบุก เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไปชมกันครับ ติดตามครับ หลังจากพี่น้องหลังจากเดินมาได้ กิโลหนึ่งหนูวนก็เลดเมื่อแห้งถึงบาโอเล่ปนอกแซงแล้วครับพี่น้องโอ้ยไกลหลาย ไปฮอดจากสิมีแห้งยืนเบิ่งมาแล้วครับใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วย่างมากิโลกว่าแล้ว
เพลงทุกครั้ง
หนูวนก็เลดเมื่อแห้งบาวเลแซงแล้วนี่
ที่เฮีย กันไม่รู้ท้อ
ไปเดี๋ยวพี่น้องไปรุ่นบรรยากาศภายในครับ
สูสองคน
เห็นจอแล้วพี่น้องเห็นจอแล้ว
พากันร่วมหัวดากูไอ้เหี้ยบอกฮะ
มาฮอดจอแล้วถึงแล้วครับ พี่น้องเห็นจอแล้ว
ครับ
ใกล้แล้วครับ พี่น้องใกล้แล้ว
อะไรมึงว่ากูไอ้เหี้ยบอก
อ่าเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นกันบรรยากาศ
มันเก่งกัดพ่อเอาเด้อหันเด้อ
หน้างานเพราะว่าวิกแตกมันเนี่ยวิกแตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มึงหูว่ากูเป็นไผ
น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
กูจากน้ำมันมึงเป็นไผ
กูนี่แหละเป็นมหาโจร
วันนี้บรรยากาศน่าจะวิกแตกเด้อพี่น้องเด้อ
องค์ปริมา องคุลิมาลแม่
คนหลายแห่งขนาดบรรยากาศตอนนี้สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วครับ
กูฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
คนหลายครับเดี๋ยวเอาไปชมบรรยากาศซื้อตั๋วกันครับผม
เหลือมึงคนเดียวคนที่
วันนี้บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้อง บัตรร้อยสี่สิบบาทครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามเรียงตามเล่าตามเรียงตามเล่า
มาแล้วมาแล้วมาหอดจอดถึงแล้วครับ
กูจะว่าเอาอย่างไหน
บรรยากาศสุดยอดเลย
กูขออย่างเดียวเอานิ้วมา
ป๊า ดคนหลายแห่งวิกแตกเนี่ย
นิ้วที่พันกับนิ้วนี่
สอนเจ้าภาพจะได้เงินล้านนะครับพี่น้องเด้อมานี่เด้อ
โอ้
บัตรร้อยสี่สิบบาทครับเดี๋ยวหนูวนก็เลียดไปซื้อตั๋วกันครับผม
ชัดเจน มันเป็นยังไงชัดเจนเลยพี่ ไม่นี่
ไปดิโคแดงไปแล้วครับ ไปไปลุ้นกันไป
เอา
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ประยุทธ์
บรรยากาศวิกล้านแตกนะครับ พี่น้องเด้อ
แม่นพระจอดจัดมันจะใส่อีกอะ
บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง
โอ้ยสงสัยพระ
เลว่าเข้าส่วนใหญ่
สุดยอดสุดยอด สาวน้อยเพชรบานแพงนูวนโคเลส
ไกลจากอารามเพื่อตามหาคนหลับลีลาวดีน้อง
นูวนโคเลสมาหอแล้ว บรรยากาศดีหลาย
แต่ว่าใจยังห้อยน้ำดังเศร้าฟังปฏิบัติทั้งทั้งกับบ่บรรลุใจ
บรรยากาศโอ้สุดยอดพี่น้อง เนี่ยแสงสีเสียงสุดยอดเลย
ใจอ้ายห่วงบ่นางเอ้ย
สาวน้อยเพชรวิกแตกแท้เดี๋ยวพี่น้องปะไปรุ่นข้างในครับไปใกล้ๆ
น้อลีลาวดี
เอา
มึงเป็น
บรรยากาศดีพี่น้องวิกแตกแท้มานี่
กับอีคนสอมร่องสอมปลอม
สุดยอดนูวนก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเข้าครับ
หลายจิตหลายใจ นี่บอกว่าสู้วัฒนะที่แม่มึงมา
บรรยากาศสาวน้อยเพชรบ้านแพงวิกแตก
เอาที่แม่มึงชอบนักชอบหนาแม่มา แม่นว่า
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ บอกกูมา
ลืม โทษที่นะครับ
เรียนเรื่องไหนก่อนครับ ฮะ เจ้าเรียนเรื่องไหนก่อน เรวัตลาวดี
อ่าช่วงนี้ครับเด้อครับ
เล่วัดลีลาวดีจังไหน
ตลกตลกมานี่
คุณสร้างขุนแผนไปแล้วครับผมองคุลิมานก็ไปแล้ว
มาฮอดช่วงตลกพอดี
อีลูกไผ่ก็ไปแล้ว เจ้าสิมาจังไหนเอ๊ะ
ว่าเข้าใจแล้วมารับขนาดนี้
เอา บ่มาล่ำเลียงเลวัด
บ่
ห่วย
ออกมาสี่คนกับลังสี่เลียงเอาโลด
พี่น้องหลายแห่งครับ สาวน้อยเพชร
มันจะได้เข้าเรื่องแล้วก็คุณแผน
ในตอนนี้ขุนแผนมาถึงห้องปั่นท้องบอนเคยอยู่
เออพี่น้องทางอุบลหลายแห่ง
อีบันทอง
วันนี้นุ่มวงเสน่ห์ช่วงนี้ถ่ายบรรยากาศในเมืองนะครับเด้อ
กูบ่ยอมหลงเสือมึงอีกแล้วเอา กูจำมึงได้ตั้งแต่ฉากก่อนพุ่น ฉากนี้มึงต้องตาย
คนหลายแห่ง
อีวันทองมาคุณสร้างกันแช่งกัน <laughs> เมื่อนี้กูจะตัดคอพวกมึง <laughs> อีกลากากี
ก็เลยอัปเดตเด้อมานี่
คนอย่างมึงเอาไว้
แผนแผน
เนี่ย
พี่น้องทางอุบลเฮาหลายแห่งครับพี่น้อง
มึงไปใส่
บรรยากาศสุดยอดเลย นี่ละคนจนฮอดนี่
นี่มกเกิบนี่
มึงอย่ามาคำขา
จนฮอดช่วงมิกนะครับเด้อ
มึงแอบได้ชู้กับพระมันบอก
คนหลายหลายเบิ่งเอาพี่น้อง
อืม
จนมาฮอด
กูรู้แล้ว
มองอาจารย์มอดมิก
เอานิ้วมึงมาตรงนี้
อาจารย์มอดมิก
เอานิ้วมึงมาตรงนี้
เสียงอยู่แล้ว คนหลายแห่ง
เอานิ้วมึงมา
โอ้โห ถ้ากูบ่เห็นกับตากูจะบ่คิดเลยว่าพวกมึง
ช่วงนี้น้องวนก็เห็นมาสาก
นิ้วแม่มึงตีอยู่นี่มันบ่แม่นนิ้ว
ถ่ายบรรยากาศในเมืองก่อนนะครับโอแมนช่วงเรียนคอนเสิร์ต
ไม่อ่ะ
ไม่จิ้มบักเหลี่ยมกู
บาดไม่
มึงตีใส่สู่เลี้ยงหน้ากันมาไล่ๆอีวันทองอีสองใจ
เปรียวเปรียวแม่
มึงเอา
มึงสิกินบ่กิน มึงสิกินบ่กิน
<laughs> มึงต้องตาย มึงบ่ตายมึงนี่มึงบ่ตายอีกจักเทีย
แม่น แบบนี้มึงต้องตายไอ้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ้าว
อมแอมเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า ช่วงนี้มาป้อนสังไหวน้ำกันเด้อค่ะ อายเอ่ยขอแต่เดียวก็แล้วแผ่นดินตายที่มีอุบลและมีแต่คนมากวนแต่ละห้างทวนทวนอยากมี หมอ ลำ อยากอยากคิดสิได้ง่ายๆอยากเมื่อเห็นขาอ่อนผู้เอ่ยมากวนมากอนอยากสนแลนเด้อหำบ่ได้มาให้ไผแน่แต่ผู้เอ่ยมาเบิ่ง หมอลำ มาเด้อจ้ามาฟังหมอลำสืบสานวัฒนธรรมหมอลำของภาคอีสานมักมวนมาทางที่มักตีไปทางนั้นเจ้าภาพเขาจ้างมางานอย่าสิมาตีกันใส่มาฟอนงามๆไปกับคุณและสไตล์หัวใจ หมอลำ มาเด้อจ้ามาฟังหมอลำสืบสานวัฒนธรรมหมอลำของภาคอีสานมักมวนมาทางที่มักตีไปทางนั้นเจ้าภาพเขาจ้างมางานอย่าสิมาตีกันใส่มาฟอนงามๆไปกับคุณและสไตล์หัวใจ หมอลำอ้าวฮานี่ฮานี่ฮานี่ถ้าเมาริมลำมาคักหมอลำมักได้มักมวนมักมวนมวนมวนคันหมอลำล้วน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 ไหลแห่งถึงใจนางโทษนะจ้าคันมาไผ่กินตายางตายเฝ้าใดน้องฟังไล่ก็ฟังใดฟังใดมวนไหลในอุราคันบ่มวนไปหน้าเวลาคนมาไหลมาไหลมา ไหล พระเอกหมอลำยิ้ม ใส่ ให้ได้จับได้บายกาแห่งมักหมอลำ
คุณสไตล์หัวใจหมอลำออมแอมเพชรบ้านแพง ลูกหลานพี่น้องชาวอุบลราชธานี
มาเด้อจ้ามาฟังหมอลำสืบสานวัฒนธรรมหมอลำของภาคอีสานมักมวนมาทางที่มักหนีไปทางนั้นเจ้าภาพผู้จ้างมางานอย่าสิมาตีกันใส่มาฟอนงามๆไปกับคุณละสไตล์หัวใจหมอลำมาเด้อจ้ามาฟังหมอลำสืบสานวัฒนธรรมหมอลำของภาคอีสานมากวนมาทางที่มักหนีไปทางนั้นเจ้าภาพผู้จ้างมางานอย่าสิมาตีกันใส่มาฟอนงามๆไปกับคุณละสไตล์หัวใจ หมอลำ เสียงประมือดังๆต้อนรับพระเอกวัดศิวดลค่ะ